สวัสดีพวกเวนที่น่ารักทุกท่านด้วยนะวันนี้ยงขอนำเหนอคู่บอลหน้าดูอย่างราติกะ Haka ที่จะนัดหวดกันในค่ำคืนนี้ เริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างราตินะคุณผู้ชม ผลงานที่ผ่านมาก็ถือว่าทำได้ถูกใจยงเลยทีเดียว ยังไม่ยอมปราชัยให้กับทีมใดเลย เล่นในบ้านก็ค่อนข้างแข็งแกร่งมากด้วยเกมเนี้ยสบาย มาดูความพร้อมของทีมเยือนอย่าง Haka กันบ้างนะคุณผู้ชม ผลงานที่ผ่านมาทำได้ไม่ดีเลย และก็ยังไม่สามารถเก็บชัยได้ด้วยทำให้อันดับตอนนี้ก็ร่วงหล่นลงไปด้วย เกมนี้ดูแล้วยาก เกมนี้แหละยงว่านะ ราติพิชิตชัย เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปชิปกันนะครับทุกคน วันนี้ยงมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกนั่นก็คือกิจกรรมทายผลแพ้ชนะ และผลสกอร์ระหว่างคู่นี้เลย ใครทายถูกนี่ก็รับรางวัลกันไปเลย แปดร้อยแปดสิบแปด บาทยงจัดให้ มาร่วมสนุกทายผลกับยงกันเยอะๆนะ สนใจนี่ก็แอดมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลย ยงแนบไว้ให้แล้วทุกคน สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ แอท เอ็ม เอ็ม แปดแปด เอส เอ นะทุกคน มีแอดข้างหน้าด้วยนะอย่าลืมใส่ เดี๋ยวจะมีแอดมินสาวสวยและก็หนุ่มหล่อนี่เขาคอยดูแลทุกท่านนะ แอดไปเลย ก็ขออภัยไว้ณ channel YouTube แห่งนี้ด้วยนะถ้าหากว่าคำพูดและวาจาของโยง นั้นได้ไปจาบจ้วงล่วงละเมิดต่อความรู้สึกของทุกๆท่าน และก่อนจะปิดคลิปไปนี่โยงขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โยงด้วยเถิด